สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะในช่อง YouTube Boy Excavator นะครับผม มารับชมงาน ขุดหินนะฮะ งานขุดหินกราบนะครับ ก็ไม่กราบนะครับมีแข็งมั่งนิ่มมั่งนะฮะแล้วแต่จุดนะครับ โอ้ มองเห็นป่ะ ก็สวัสดีไปยังFC นะฮะ FC นะครับผม FC ทุกท่านเลยนะครับ รับชมภายในเก๋งเจ้า Cat 323 GC นะฮะ น้องใหม่ของทีมงานไกลเลิกนะครับ อยู่กับผมผู้บรรยายนะครับ Boy Excavator นะครับ ก็เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ดูพละกำลังการขุดหินนะฮะ ของเจ้า Cat 323 GC ก็พละกำลังเนี่ยก็ถือว่าไม่แพ้ เจ้ารุ่นพี่แน่นอนนะครับสำหรับ320 Next Gen นะฮะถ้ามาเปรียบเทียบกันเนี่ยคือกินกันไม่ลงนะฮะสำหรับพละกำลัง การขุดการดึงนะฮะ ต่างกันนิดหน่อยนะครับเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ เลือกตักไม่ถูกเลยทีเดียว <laughs> แข็งจัด เที่ยวสุดท้ายของวันนี้นะฮะ ตักที่ควันขึ้น <laughs> ฟันจะหมดแล้วนะฟันติดกับรถนะครับจะหมดละ เดี๋ยวต้องได้เปลี่ยนฟันเป็นฟันปีศาจ ก็ช่วงนี้นะครับผมช่อง YouTube ทั้ง <laughs> ขอพูดถึงช่อง YouTube ทาง สุรินทร์หน่อยครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าอาจารย์ชูกับ <laughs> หัวหน้าโจรยแล้วก็อาจารย์ชายนะครับแหมได้มารวมกันนะครับอยู่ด้วยกัน เป็นงานที่เลอะเคลอะนะครับผมงานโคลน <laughs> ผมคนหนึ่งนะครับผมที่ติดตาม สระลูกนั้นนะฮะ ได้สนุกนะครับน่าสนุกนะ เขาว่าหมู่บ้านเขา YouTube เยอะนะฮะ <laughs> ถ่ายกันเยอะๆแบบนี้มันสนุกดีนะครับผมว่า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ชู <laughs> และก็อาจารย์ชาย และก็หัวหน้าโจยสายโหดด้วยนะครับผม <laughs> ถ้าสมมุติว่ามีใครเข้ามาดูนะฮะสำหรับ YouTube ฝั่ง ยูทูบเบอร์ฝั่ง สุรินทร์นะครับ ผมก็ติดตามผลงานสาลูกนั่นอยู่นะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเลือกดูไม่ถูกเลยนะฮะ เยอะเหลือเกินนะครับถ่ายกันเยอะเหลือเกิน แต่ที่ผมดูอยู่นะฮะผมดูหลายช่องอยู่นะครับ ดู เสียมิมนะครับผม <laughs> เสียมิม มิมล้อเล็ก Channel แล้วก็ปาตุงนะครับผมปาตุง หรือว่าดำกรีนนะฮะ ก็เสียตินนะครับผม <laughs> ดูเยอะเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ขอเอ่ยชื่อเขาหน่อยนะเพราะว่า เราก็คนหนึ่งนะที่ชอบดู YouTube นะครับเกี่ยวกับรถเครื่องจักร <laughs> ก็สวัสดีไปยังยูทูบเบอร์นะครับผมฝั่ง โซนสุรินทร์ หรือว่าโซนบ้านกรวดทุกท่านเลยนะฮะ <laughs> จำเรียบซัวปกแม่บองปวนกรุบกรุคเนี่ย <laughs> นี่ผมอยู่จันทร์ผมก็ถ่ายอยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะไม่มีใครถ่ายเลย <laughs> ไม่มีใครถ่ายคลิปเป็นเพื่อนเลยนะครับผม แต่ชอบที่สุดนะครับชอบที่สุดคือ สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ คลิปนี้พามารับชม ไอ้หนุ่ม เมกัน ระบายความร้อนโดยน้ำ <laughs> ชอบ ก็ขอสวัสดีไปยังยูทูบเบอร์นะครับผมทุกท่านเลยนะฮะทางโซนบ้านกรวดนะครับทางสุรินทร์นะฮะ แล้วก็สวัสดีไปยังเจพึ่งนะครับผม เจพึ่งหนนาโจยด้วยนะ ผมสงสัยว่าเจเขากินอะไรนะครับพูดเก่งเหลือเกิน <laughs> ผมฟังแกพูดแล้วรู้สึกเหนื่อยแทนนะฮะ <laughs> สวัสดีไปยังเจพึ่งด้วยนะครับผม อันนี้คือคงไม่ผิดกฎเนาะเราแค่เอ่ยชื่อช่อง YouTube เขาเนี่ย คือเราชอบดูเนาะนะฮะ ดู YouTube ติดตามผลงานสาลูกนั่นอยู่นะฮะ <laughs> ขอสวัสดีไปยังช่องทางโซเชียลนะครับผม <laughs> แหมถ้าได้ทำงานอยู่แถวนั้นคงสนุกนะ ได้ไปทำงานกับเขาเนี่ยคงจะมันโคตรมันฮาเหมือนกันนะเนี่ย แหมถ้ามีโอกาสนะมีคนจ้างไปทำสวนทุเรียนแถวนั้นนะครับผม แถวสุรินทร์แถวอะไรเนี่ยนะฮะใครจะสร้างสวนทุเรียนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ <laughs> อยากไปทำงานแถวนู้นจังเพราะว่ายูทูบเบอร์เยอะ <laughs> อยากโดนถ่าย <laughs> อยากโดนเขาถ่ายมั้งอ่ะ โอ้ยแข็งจัดเลยท่านผู้ชม จักแบบชิวๆไป เพราะว่าเรานั่งก็นั่งเปลี่ยนท่าบ่อยหน่อยนะฮะนั่งอยู่ท่าเดิมไม่ไหวเมื่อย